คุณป้าสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ โอ้นี่ FC ร้านนี้เลยครับนี่ตามสั่งผัดเตาถ่าน แบบนี้เลยจริงๆเรียวๆ
โทรมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
ใช่ครับโอ้โห ดูสิครับช่ำๆว้าวโอ้โหโต๊ะเขามีสองฝั่งเนอะเขาจะมีฝั่งนี้กับฝั่งข้างในซอยนะครับแล้วก็ตอนเนี้ย
โต๊ะเต็ม
โต๊ะเต็ม
ทำไงดี
โต๊ะเต็มเดี๋ยวรอนี่ข้างนี้ได้โอ้ขอบคุณครับพี่ เฮ้ยเราเอาเมนูออเดอร์มาจดป่ะลองลงหลังนะครับ นี่นะครับ FC เมนูก็อยู่ตรงนี้เนาะนี่เป็นรายการอาหารนะครับ เชิญครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งเชิญนั่งโอ้มันเป็นร้านแบบสไตล์ ร้านลับหน่อย local หน่อย
ฮะ ในซอยลึกลับเลย
เหมือนแบบ คล้ายๆอารมณ์คั่วไก่ป้าเพียรอยู่นะ
ใช่ครับโอ้
ใช่ไหมคล้ายๆกันเลยคุณป้าก็เหมือนด้วยนะคล้ายๆกันเลย
อ่า
นี่ไปถาม signature คุณป้าดีกว่า
ได้
คุณป้าครับแนะนำเมนูที่แบบว่าเด็ดๆสัก5เมนูให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
มีอะไรบ้างครับ
กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อ
หมูกระเทียม
หมูกระเทียม
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ
ต้มยำ
ต้มยำ
มาม่าขี้เมากุ้ง
มาม่าขี้เมากุ้ง
อืม
5เมนู
เป๊ะเลย
คุณป้าแนะนำมาแบบนี้นะ5เมนูเดี๋ยวเราสั่งเป็นเลยแล้วเราสั่งเมนูที่ผมดูในรีวิวมาด้วยโคตรน่ากินเลยเป็นกะเพราผัดคลุกข้าวอ่ะ
อะไรฮะ อ่า
กะเพราหมูชิ้นคลุกข้าว ใช่ใช่เอาไปด้วย แล้วก็อะไรอีกสักอย่างสองอย่าง
อันนี้
เฮ้ยราดหน้าไหม
ร้านหน้าก็น่าลอง
อันนี้ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่
ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่แล้วอะไรอีกคะแล้วก็ข้าวผัดน้ำพริกเผาอ่ะ
ก็ ผัดน้ำมันหอยคนก็สั่งเยอะหมายถึงว่าที่คนเขาแนะนำ
น้ำมันหอยเหรอ เอามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรดีอ่ะข้าวไข่เจียวหมูสับ
เหนือดี
โอ้โห
อ่า back to basic
ไข่เจียวหมูสับ
ทุกที่เลย
ไป โอ้ไข่เจียวกุ้งครับโอ้คุณป้าคนมากินเจียวกุ้งต้องกุ้งต้องกุ้ง กุ้งผัดพริกเผาได้แล้วผัดพริกเผาเรามีแล้วเนอะ
มีแล้วมีแล้ว
เราเป็นโอเคได้ตอนนี้กี่เมนูครับเบนนับให้ผมหน่อย
4 6 8 10
10 เมนู
10 พอดีเลย
อ่ะฮะ
10เมนูผมว่า
คนเดียว10เมนู
โอเคแล้วก็เอาไข่ดาวทุกเมนูเลยครับ จัดไป
เขียนเป็นข้าวนะ
ไข่เจียวผมเอาไข่ดาวด้วยนะ
ฮะ
<laughs> ไข่เจียว ปั่นแล้วเนี่ย
ไข่เจียวไข่ดาวด้วย อะไรไข่เจียวมาแล้วครับคุณป้าเป็นราดข้าวหมดเลยนะครับ
ครับ
ยกเว้นต้มยำครับ
ครับ
ไข่ดาวหมดเลยครับไข่เจียวก็เอาไข่ดาวด้วยนะครับโอ้นี่อะไรครับคุณป้า
หมูกรอบพริกเผา
โอ้โหสิครับดูหมูกรอบพริกเผาดิ
กุ้งพริกเผา
โอ้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับเนี่ยคุณป้าขาย
ใส่กล่องมันจะ70
ใส่กล่อง70แต่ถ้ากินที่ร้าน
60
60โอ้โหราคาดีนะหมูกรอบนะ FC โอ้เต็มๆอย่างเงี้ย60 บาท โอ้ เดี๋ยวเรารอนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีคิวที่ร้านอยู่นะครับเดี๋ยวรอคุณป้าทำให้เราสักครู่เดียว นี่ก็เป็นกะเพราหมูชิ้นนะดูนี่โอ้โหเป็นกะเพราคุณป้าให้เยอะมากเนี่ยดูอันนี้คือกล่องนึงนะ เมื่อกี้ทุกคนคงเห็นทะเลไปแล้วนะครับอันนี้เป็นกะเพราหมูชิ้นนะโอ้โห คุณนะ แล้วคุณป้าผัดไวมากเลยนะ
ไปคล่องแค